ฟาวิทฟักโคกับแม่ FarisFun Channel จิดา
ว้าว อุ้ยวันนี้น้องฟาริสมากับใครครับเนี่ย
ตัวแก้วหนึ่งสองค่ะ
อุ้ย นกแก้วสองตัวเลย
สีเขียวสีแดง
สีเขียวกับสีแดง นี่ อุ้ยนกแก้วสวยจังเลย พูดได้หรือเปล่าครับเนี่ย
ได้ด้วยนะคะ
ฮะ พูดได้ด้วยเหรอ
FarisFun Channel
ว้าว อุ้ยพูดได้ด้วย
FarisFun Channel FarisFun Channel
อุ้ยดีใจดีใจดีใจ อุ้ยรักอะครับเย้รักรัก
สวัสดีครับ Good morning แพ้บอดโนแก้ว I love you
ว้าวพูด I love you ด้วย
You แม่ Happy birthday ฟาริสฟักโคกับแม่ สวัสดีครับ แม่
สวัสดีครับ Thank you.
Good morning. Good afternoon. Good night. วันนี้ฟาริสขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe น้องน้องฟาริสนะครับ สวัสดีครับ